ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
Black Eagle reporting. Eagle Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนครับก็ผมไบค์เกินเคยไปนะวันนี้เราอยู่ในหมูมะนาวออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นโหมด2 vs 2 เนาะ อันนี้เป็นการ random นะครับ อันนี้เป็นโหมดผู้ชมนะครับ มาเรามาดูกันเลย โอ้โหอันนี้แบบอะไรเนี่ย ตัวนี้จะมีโรงน้ำมันเนาะ2โรงก็โรงซ่อมอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงเกาะกลางเลยมีสะพานเชื่อมหากันนะแบบนี้ มาดูที่ทีมครับ สีเหลืองครับคุณสลาครับเป็นเกาหลีใต้ครับ แล้วก็สีส้มคุณ MC พูนะครับเป็นยูริเนาะ ฝั่งนี้ครับคุณ อินโทเป็นอะไรเนี่ย รัสเซียแล้วก็สีม่วง คุณแลมโบอีสานเป็นอเมริกานะครับมา อ่านชื่อใครผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดห้องให้คนเข้ามาเล่นเฉยๆเนาะ โอเคมา นี่ครับเริ่มมายึดชิงพื้นที่แล้วครับ เอ้านี่ครับโอ้โห คุณ MC ครับมายึดก่อนครับ เอาพี่โตมาคุมด้วยครับเอาแล้วครับ โอ้คุณแลมโบ้กำลังจะมายึดนะไม่ได้นะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มีนะยังไม่มีใครมายึดนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มานะครับนี่ครับคุณ MC ครับมายึดโรงน้ำมันตัวนี้แล้วก็ขึ้นอะไรเนี่ย ป้อมปืนกับ Gatling Cannon มาเนาะนี่ครับโอ้โห คุณนิโทกำลังจะมายึดครับเห็นแล้ววิ่งถอยเลยครับฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้สีเหลืองมาครับนี่ครับมาแล้ว โอ้ชิงพื้นที่ได้ก่อนนะฝั่งคุณสระกับคุณ MC นี่ชิงความได้เปรียบครับ คุมพื้นที่ได้ครับ มาดูที่ฐานก่อนครับฐานตัวนี้เป็นยังไง ลงรถยังไม่ขึ้นนะครับแต่ฝั่งนี้มีลงรถเรียบร้อยแล้วครับ เอ้าได้ยินเสียง sniper ตัดมาที่สีเขียวอ้าวลงรถมามี รถถังหนึ่งคันนะ ฝั่งนี้ลงรถก็มาเรียบร้อยแล้วครับ มียูริโคนมาด้วยครับคุณ MC นี่ครับป้องกันตรงกลางอย่างแน่นนะ พยายามใช้ sniper ครับมาตัดนี่เนาะ sniper ไปไหนละ นี่ครับ sniper ยิงไปครับโอ้ผมหา sniper ไม่เห็นนะ โอ้ยิงจากตรงไหนเนี่ยโอ้นี่ครับ sniper ตัวนี้ นี่ครับเป็นไวรัสนะ โอ้เสียเปรียบแล้วนะครับแบบนี้ครับ อาจจะโดนยึดตรงนี้คืนได้นะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนมายึดนะครับ ฝั่งนี้สร้างแร่ตรงนี้เลยครับเอาแล้วครับคุณสลาครับ สลักหลอดยังไง เดี๋ยวหมาก็ติดเชื้อนะครับแบบนี้ครับ เลือดลดลงเรื่อยๆครับโดนเชื้อไวรัสครับ อุ้ยฝั่งนี้จะเล่นกองกำลังต๊อกแต๊กหรือเปล่าครับ ไอบีมาเยอะนะ อู้นี่ครับสีเหลืองครับ ใช้ Rocketeer ครับ มาตัดครับลงน้ำมันครับ เอาวิ่งมาฝั่งนี้ฝั่งนี้แค่ตีคันเดียวไม่ไหวนี่ครับสะกดจิตได้ครับ จะขอล่อครับ อู้เสียหายกันนะทั้งค่าซ่อมครับ แต่ฝั่งนี้จะเข้าแล้วครับเอายังไง มาครับมีรถถังมาด้วย กิลลี่ต้องถอยครับเจอพินบล็อกครับนี่ครับชูมายิงต่อครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ นี่ครับชูมายิงแต่ฝั่งนี้จะเข้าแล้วครับเอาไงครับคุณนินโทครับจะเข้าตัดพินบล็อกได้ครับ ไลโน่กับกิลลี่นี่มันสู้ไลโน่ไม่ได้นะครับเอาแต่ฝั่งนี้ต้องใช้นี่ครับใช้ Rocketeer มาช่วยยิงครับ เอาฝั่งนี้โอ้โห ใช้โพล่มลงมาด้วยครับเอาแล้วไงฝั่งนี้ไล่ครับ เอายังไงยังไงยังไง นี่ครับโอ้โหได้ตั้งป้อมแล้ว ต้องขายตรงนี้ทิ้งเลยครับคุณสาระครับอู้ คุณเลิมโบอีสานครับกับคุณอินทัวครับมาคุมพื้นที่ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวก็ต้องมายึดครับ หรือไม่เขาก็อาจจะขึ้นป้อมปืนได้นะเคลียร์ได้ครับ แต่ลงน้ำมันตรงนี้แตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ตัดมาทียังไงแต่ต้องระวังฝั่งนี้มียูรินะครับอย่าลืมครับ มาสเตอร์ไมล์มันเรือดำน้ำมาแล้วนะครับแบบนี้ โอ้โห จะเจอเรือดำน้ำหรือเปล่า นี่มาแล้วครับวิ่งเข้าใส่ครับมาสเตอร์ไมล์มาพร้อมครับมัวแต่ไปกันบ้านเพื่อนครับบ้านแต่จะแหกหรือเปล่าครับลงรถยังไงลงรถแตกเรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ครับเรือดำน้ำมาแล้วสวยเลยครับอันนี้เป็นโหมด random นะครับ ต้องช่วยครับเอาสีม่วงจะช่วยเพื่อนไหมสีม่วงสีม่วงต้องช่วยเพื่อนนะครับ แต่นี่ครับเอาไลโน่ที่กดจิตได้มาตัดรถแรกครับผมว่าได้นะรถแรก นี่ครับ Mastermind แตกแน่นอนแบบนี้ Mastermind จะแตกนะ ฐานใหญ่กับ Mastermind โอ้โหดีนะที่ Mastermind แตกก่อน ยังกันบ้านได้ครับ แต่เขามีเรือดำน้ำนะ นี่ครับได้ยินเสียงเรือดำน้ำครับเมื่อกี้ โอ้ฝั่งยูริเอาแล้วไงครับ นี่ครับฝั่งนี้ขึ้น Tower Prism มานะครับ อ้าวนี่ครับมาเรื่อยๆครับเรือดำน้ำบอกแล้วครับมันเอาลงยากครับ มันมีปิดบ้านด้วยครับ อูต้องขับรถถังใหญ่วิ่งหนีครับแล่นไปแล้วครับแล่นไปแล้วไปหาเพื่อนหรือเปล่า เพื่อนขึ้นคุมดำหรือยังครับยังไม่ขึ้นคุมดำนะ อ้าวคุณโนสึเปียมาแล้วครับ แต่ของสีเหลืองนี่เสร็จก่อนนะ เอ้าเป็นของสีม่วงที่เสร็จก่อนสีเหลืองก็เพิ่งขึ้นเหรอ น่าจะขึ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้มี Battle Fortress แล้วนะครับ โอ้แต่ยูริมันน่ากลัวครับ นี่ครับมาแล้วเรียบร้อย บิดบึ้มต่อครับ เริ่มน้ำ ตัดครับ ได้ไหมได้ไหมจะลงแล้ว ต้องใช้ Prism Tank ครับมาเคลียร์ครับเคลียร์เริ่มน้ำอ้าวลงรถแตกเรียบร้อยครับไม่ทันครับ ตอนนี้ก็สะกดจิตมาครับมาเตอร์ไมล์มาพร้อมนะ จะวิ่งเข้าใส่ฐานใหญ่เลยไหมนี่ครับวิ่งเข้าใส่ฐานใหญ่เลยครับเอาแล้วครับสวยแล้วครับคุณนินดูครับ กันไม่ไหวแน่ๆครับ โอ้ตังมีก็จริงครับแต่ยังไม่สร้างบ้านครับบ้านสร้างไม่ได้ครับ เพื่อนยังไม่มาช่วยนะ ช่วยเพื่อนแต่เพื่อนไม่ได้ช่วยครับโอ้ยตัวใครตัวมันครับงานนี้เอาแล้วครับ มาสเตอร์ไมล์มาสเตอร์ไมล์แต่สะกดจิตได้ไหมมาสเตอร์ไมล์แตกครับโอ้นี่ครับ ลงรถก็ไม่มีครับมีแค่ลงซ่อมครับ ซื้อลงรถไม่ได้นะแบบนี้ โอ้รถทางสามบ้างครับ ต้องขายทิ้งยอมแพ้เลยครับนี่ครับโอ้โหเหลือ 2-1 แล้วนะ คุณแลมโบอีสานจะไหวหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะครับ นี่แต่รถถังมันสามบ้างนะครับโอ้ฝั่งนี้ Battle Fortress มาแล้วครับคุณสลาครับไม่น่าไหวครับแบบนี้ กันยังไงไหวครับโอ้ย ไม่เหลือครับไม่เหลือซากเลย โอ้ เรียบร้อยครับแบบนี้ได้เป็นคุณสลากับคุณ MC นะครับที่เป็นฝ่ายชนะไป นี่ครับวางเมาส์วางคีย์บอร์ดเลยครับแบบนี้ โอ้ Battle Fortress 2 4 5 5 คันนะ มาเลยเยอะแยะครับโอ้โห ขายดิ้งขายดิ้ง เหลืออีกอย่างนี่ครับเหลือป้อมสอยเรียบร้อยครับเป็นฝั่งคุณ MC กับคุณสลานะครับที่เป็นฝ่ายชนะไป โอเคครับทุกคนเรามาต่อกันในเกมที่2นะครับ แมตช์นี้เราได้ผู้เล่นใหม่เนาะ คนที่เล่นยูริเกมเมื่อกี้แกออกไปแล้วครับคุณ MC ครับอันนี้เป็นคุณ KTO KOT นะครับ เป็นคุณก๊อตนะครับเป็นคุณก๊อตมายังไง แมตช์นี้อเมริกา3นะครับคุณสลาคุณก๊อตคุณ แลมโบอีสานครับแล้วก็มีเกาหลีใต้คนเดียวครับคือคุณอินโทนะครับ มา แมตช์ที่2ครับแผนที่เดิมแต่ว่าเปลี่ยนคนเล่นนะครับฝั่งยูริที่เล่นยูริเมื่อกี้เขาออกไปแล้วเนาะ มาลองดูหน่อย ฝั่งนี้จะแก้มือหรือเปล่าครับเมื่อกี้โดนยูริกระหน่ำครับ นี่ครับศึกชิงพื้นที่ตรงกลางครับคุณแลมโบ้ครับ แกมาชิงพื้นที่ก่อนเลยครับ นี่ครับเอาหมามาดักรอครับ เรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นของ คุณอินโทรไปได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นของคุณก๊อตครับ ไม่ใช่ของคุณก๊อตอันนี้ของคุณแลมโบ้เนาะ ครับแต่มันยึดเพื่อนยึดไปแล้วนะไม่ได้นะ อู้แต่ตัวนี้คุณสาเหมือนเดิมครับมายึดเหมือนเดิมเลย แต่ฝั่งนี้คุณอินโทรครับรอบนี้มาไวครับรอบที่แล้วไม่ได้นะ นี่ครับรอบนี้มาไวครับ ต้องรอดูครับว่าคุณก๊อตจะยังไงครับฝีมือจะเหมือนคนเมื่อกี้หรือเปล่า เอาได้ยิงใครยิงอะไรใครยิงอะไร เอานี่ครับพยายามจะมายึดได้ไหมไม่ได้ครับ นี่ครับคุณซาแกขึ้นพินบล็อกมากันตัวนี้นะ อู้ไอบีมาเหมือนเดิมเลยครับคุณแลมโบ้ครับ แต่คนเข้าไหมเอาไม่ได้เอาคนเข้าไปนะ ต้องดูการป้องกันครับจะยังไงครับ จะไหวหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็ไอบีมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบอกนะว่าจะเล่นแผนต๊อกแต๊กครับ แต่ยังไม่เห็น GI ออกมานะ น่าจะมากันบ้านเฉยๆครับแต่ฝั่งนี้สเต็ปเดิมครับลงรถมาแล้วครับเอามาแบบนี้ อุ้ยเขาได้ลงแร่ไปเลยนะ เขายึดลงแร่ได้นะครับแบบนี้ นี่ครับ ได้ลงแร่นะ เฮ้ยลงแร่เรียบร้อยนี่ครับยึดลงแร่ได้ครับเอาแล้วไงครับ ยิงลงแร่ทิ้งครับแต่ขายทิ้งไหมเอาขึ้นพินบล็อกมากันครับ ไม่ซ่อมมีซ่อมครับฝั่งนี้ซ่อมนะแต่ฝั่งนี้ไม่ได้ซ่อมนะฝั่งนี้แตกก่อนแน่นอนครับแบบนี้ เรียบร้อยครับแต่พินบล็อกเขาก็ยังยิงอยู่นะ น่าจะขายทิ้งโอ้ยไม่ขายทิ้งครับ ลงแร่แตกไม่ได้ขายทิ้งแต่ฝั่งนี้นี่ครับล็อกเกียร์มาแล้วครับคุณสลาครับ เหมือนเดิมครับ นี่ครับฝั่งนี้ต้องใช้ IB ครับมากันครับ วูลงแร่แตกไปนะว่าจะมาคุมพื้นที่ตรงนี้ครับไม่ได้คุมนะขายทิ้งก็ไม่ทันครับแต่ฝั่งนี้ขึ้นพินบล็อกกันแล้วครับ ตัดไปที่สีเงินสีเงินก็มาตั้งแร่ตัวนี้เนาะมีพินบล็อกกันหนึ่งอันครับ แต่ฝั่งสีส้มนี้ไม่ยุ่งกับใครครับรถแร่มีแค่คันเดียวเอ้างานหยาบหรือเปล่าแบบนี้คันเดียวเองนะครับ การเงินจะไม่ทันเพื่อนนะ ผลร่มลงไหนผลร่มลงกลางบ้านเลยครับเอาแล้วครับจะไหวหรือเปล่าไอบีมาเสริมครับนี่ครับน่าจะกันได้ครับ อุ้ยของชอบครับผลร่มครับลงยังไม่ถึงพื้นตายแน่นอน เรียบร้อยครับ เอายังไงสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีเงินใส่กันแล้วนี่ครับกิลลี่กิลลี่สู้กันกิลลี่สู้กันจำนวนเยอะกว่านี่ครับเรียบร้อยเคลียร์ได้ครับ คุณอินโทรมาช่วยไว้ทันนะ โอ้แร่ตัวนี้จะหมดแล้วครับ หมดก่อนน่าจะขายทิ้งแล้วเอ้ามีหน่วยซิลหรือเปล่าใช่ไหมหน่วยซิล หน่วยซิลมาครับหน่วยซิลมา โอ้ยนี่ครับ พีชีพหน่วยซิลครับคุ้มค่านะ โอ้โหได้ลงน้ำมันได้พินบล็อกไปป้อมต่อยก็ได้ด้วยครับ engineer มาครับแต่ฝั่งนี้ก็เห็นครับนี่ครับดักรอเลยครับ ฝั่งคุณสลักเน้นใช้ Rocketeer นะครับ จะบุกทางนี้หรือเปล่าครับ นี่ครับฝั่งนี้เอาโพโลมมากันไว้ก่อนนะของคุณแลมโบ้ครับ สีเหลืองก็มาเช่นเคยครับจะลงตรงไหนครับพลล่ม หรือว่าลงไปแล้วโอ้พลล่มลงไปแล้วเรียบร้อยอ้าวนี่ครับเอาพลล่มมาลงฝั่งสีน้ำเงินสีน้ำเงินเห็นหรือเปล่าแต่นี่ครับคุณแลมโบ้สารเห็นนะครับเอามากันบ้านช่วยเพื่อนครับ อูมี Battle Lab เรียบร้อยแล้วนะครับคุณนินทัวครับ นี่ครับกันบ้านได้ครับฝั่งนี้ Battle Lab ก็มาเช่นกันนะ ฝั่งนี้ Battle Lab ยังไม่มานะครับโอ้คุณก้อนครับ ฝั่งคุณสลักมาแล้วเรียบร้อยครับ Battle Lab ต้องดูครับว่าใครจะขึ้น Battle Fortress มาก่อนกันนะ เอาฝั่งนี้กิลลี่กิลลี่กิลลี่กับ GI ต้องถอยนี่ครับต้องใช้ Rocketeer มาเคลียร์นะครับเอาไม่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วครับเรียบร้อย โอ้ต้องซ่อมหรือเปล่าแบบนี้ โอ้ กิลลี่มาครับของคุณสลาครับจะวิ่งเข้าครับ ฝั่งนี้ยังไงจะกันไหมวิ่งเข้าอ้าววิ่งเข้าแล้วครับวิ่งเข้าเหมือนกันแต่ฝั่งนี้เลือดน้อยกว่านะครับโอ้โหสวยแล้วสวยแล้วยังไงใช้ Rocketeer มาไล่ Rocketeer มาไล่ไล่ไปได้นะ Battle Fortress ยังไม่มานะครับ จะมาตัดลงน้ำมันตัวนี้ก่อนครับตัดได้นะครับ นี่ครับตัดได้นะไม่มีป้อมสอยครับเอากลับบ้านก่อนเกิดอะไรขึ้นครับ มีรถแรกคันเดียวนะครับฝั่งคุณก้อนครับโอ้ยอย่างนี้เจ้าคือบ่ขึ้นลงแรกอีกลง มาแล้วครับ IB เจอพินบ็อกเอายังไง สู้ไม่ได้นะ เอาแตกแค่นี่ นี่ครับแต่เพื่อนมาช่วยครับเพื่อนมาไล่ให้ครับมาไล่ครับ มาไล่แล้วมาไล่แต่ฝั่งนี้มานะครับอ้อมมาด้านหลังครับ เอามี Prism Tank Prism Tank Prism Tank จะกันไหวไหม Prism Tank แตกได้นะครับแบบนี้ Prism Tank จะตัด Chronosphere Chronosphere นี่เอาแต่นี่ครับฝั่งนี้มาช่วยไว้ทันแตกไหม Chronosphere Chronosphere ไม่แตกครับกันไม่ได้ครับตังไม่มีจะซ่อมแล้วครับ โอ้ Prism Tank เสียไป3คันนะครับคุณแลมโบ้โอ้โห กันไม่ทันครับขออ้อมมาฝั่งนี้นะ นี่คือครับเอาผลมากันแล้ว เชื่อกันดีมากครับคุณอินโทกับคุณแลมโบ้ครับ แต่ฝั่งนี้เหมือนเล่นคนเดียวนะฝั่งนี้ก็มาต่อเรื่อยๆครับพยายามจะมาเคลียร์นี่ครับ พยายามจะมาเคลียร์ครับ เอาเคลียร์ได้เนี่ย นี่ครับแต่ Engineer มาก็เจอหมาครับกัดไปครับเรียบร้อยโอ้โหเสียหายหนักนะครับคุณก๊อตครับ อะไรของเขาครับทำไมเขาเล่นแบบนี้เนี่ยนี่มัน2 1ชัดโอ้ Battle Fortress มาเรียบร้อยแล้วครับท่าน2คันนะครับของคุณสลาครับ3คันโอ้โห Chronosphere ก็มาครับ รอดู Chronosphere ของใครจะไปก่อนกันนะครับ แต่ฝั่งนี้มี Prism Tank คันเดียว เสียหายตรงนี้ครับมี Prism Tank คันเดียวครับ แต่ไปก่อนหน้านั้น3คันแล้วนะครับ Prism Tank ต้องมารอลุ้นครับ คันที่2จะมาตอนไหน แต่ Chronosphere ของสีน้ำเงินพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ จะไปเลยไหม ต้องดูที่การวางแผนครับ จะไปตรงไหนก่อน โอ้โหมีแก็บไหมไม่มีแก็บเลยนะโดน Chronosphere ลงน้ำเรียบร้อยเลยนะครับไม่มีแก็บปิดบ้านไว้ด้วย นี่ครับไม่มีแก็บปิดบ้านแล้วเอาแล้วดูสิ สีน้ำเงินจะคิดทันหรือเปล่าครับแผนนี้ครับโคโนลงน้ำครับ นี่ก็พยายามเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ เอาไฟฟ้าหมดครับ ของใคร ผู้ของสีส้มครับไฟฟ้าหมดรถแรกก็มีคันเดียวเหมือนเดิมครับ What the fuck เลยครับ พี่ซึมแทง2คันแล้วจะโคโนลงน้ำไหม ตัด Battle Fortress ก่อนไหมนี่ครับมีแก็บมากันแล้วครับเรียบร้อยมาเห็นนะอู้ Battle Fortress 2 4 5 5คันนะครับ น่าจะรอบุกครับ5คัน แต่ถ้าวิ่งมาตรงนี้กลางน้ำตัวนี้ผมว่าเขาโคโนสวนนี้บ้านแหกเหมือนกันนะ นี่ครับมาแล้วครับท่าน เอาจะบุกไหมยังไม่บุกนะ น่าจะรอโคโนครับโคโนอีก2นาทีครับใช้งานได้ครับ ยังดีนะที่มีแก็บแต่ฝั่งนี้มาด้านหลังครับ ตัดโคโนครับแต่ตัดโคโนนี่ครับต้องคุมไว้เลยครับคุมดำไว้เลย โอ้เห็นแล้วครับว่ามี Battle Fortress ครับ โอ้โห power off ไป30วินะครับ เห็นแล้วว่ามี Battle Fortress นะ ต้องรอดูฝั่งนี้ครับจะไปไหนครับ ไปแล้ว นี่ครับมาด้านหลังมาด้านหลังตัด Chronosphere ก่อนครับ โอ้ไม่คุ้มเท่าไหร่นะผมมองแบบนี้ครับมันยังไม่คุ้มนะ ตัด Chronosphere ได้ก็จริงครับแต่เขาจะบุกนี่ครับไม่มีอะไรกันบ้านนะ ตัวเองไม่มี Battle Fortress ด้วยครับ โอ้บ้านใจแหกหรือเปล่า น่าจะตัดสินใจพลาดครับเอามาแล้วครับ โอ้ยังไงยังไง วิ่งใส่ไหมวิ่งใส่ต้องวิ่งใส่ครับนี่ครับต้องลุมครับต้องลุมมัน Battle Fortress Battle Fortress เอาไม่เอารถถังลุมด้วยครับ เอาฝั่งนู้นต้องถอยครับฝั่งนู้นถอย เอาลงด้านหลังครับมีโพโลมาลงด้านหลังยังไม่รู้ตัวนะครับ เอายังไง โพโลมก็เอาข้างหน้าก็เอา คุมโซนคุมโซน เอายังไงวิ่งมาวิ่งมา Battle Fortress Battle Fortress Battle Fortress แตกหมดนะ เอาฝั่งนี้ไม่ได้คุมครับ Battle Fortress แตกหมดเอาสวยแล้วครับท่าน เอาเขาเคลียร์ได้ Battle Fortress หายหมดครับแต่ฝั่งนี้พยายามจะใช้ GI ครับมายิงครับ เห็นหรือเปล่าว่าเขามี GI เห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้วครับว่าเขามี GI ครับ ไม่ได้ control GI ต่อนะครับ โอ้เสียหายเหมือนกันครับ คุณสลาครับ เอาเข้ามาโต้โด้แล้วมูแต่นี้มีอีกครับมีอีก3คันครับ ฝั่งนี้ก็ Prism Tank มาเพิ่มครับ1คันครับเมื่อกี้แตกไปหมดแล้วนะ ต้องกันบ้านให้อยู่ครับ ต้องรอโคโนลงน้ำนะถ้าเป็นผมจะรอโคโนลงน้ำครับ ฝั่งนี้รถแร่2คันแล้วนะมีรถแร่2คันแล้วครับ ยังไงครับเนี่ย รถแร่ตัวนี้ก็มีนะครับยังไม่มีใครมาเก็บนะ อ้าวโคโนไปไหน อ๋อโคโนลงน้ำโคโนอะไรครับ Battle Fortress ลงน้ำเรียบร้อยครับ นี่ครับจบฮีเลยครับเจอโคโนลงน้ำ ได้1คันนะ โคโนลงน้ำได้1คันครับยังเหลือ2ครับ เอายังไงสีม่วงจะโคโนลงน้ำไหม มาแล้วครับ โคโนลงน้ำได้นะแบบนี้ ไม่ได้โคโนลงน้ำ โอ้ได้คันหนึ่งครับนี่ครับเหลือแค่คันเดียวครับ โอ้ยเมื่อกี้โคโน2คันไม่ทันนะ เสียหายเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับเอา Rocketeer มายิงครับยิงรถแรกครับ ตัดรถแร่นะ ทันไหมทันไหม warp ทันไหมรถแร่ไม่ได้ warp แตก1ครับแตก2แน่นอนแบบนี้รถแร่ แตก2ครับ3บังเรียบร้อย เอาแล้วไงครับท่านโอ้โห Battle Fortress ก็มารัวๆเลยครับคุณสลาครับ อ้าว โคโนสเปียร์ใกล้พร้อมใช้งานแล้วนะฝั่งนี้มีเก็บกันบ้านไหมไม่มีเก็บกันบ้านนะครับ จะเจอโคโนลงน้ำหรือเปล่าไม่มีเก็บกันบ้านนะ เอาวิ่งก็ใส่เลยครับ วิ่งก็ใส่เลยเหรอ นี่ครับตัดก่อนครับพยายามมาตัดลงน้ำมันเลยครับ นี่ครับโคโนลงน้ำครับโอ้โหนี่ครับสวนกันหมัดต่อหมัดเลยครับ ไม่น่าทำครับไม่มีเก็บกันบ้าน แต่ฝั่งนี้มี Battle Fortress คันที่2มาแล้วโอ้ยคันเดิมครับ1 2 3 3คันแล้วนะ แต่ตังไม่เหลือแล้วครับ ต่างฝ่ายตังไม่เหลือตังแล้วนะฝ่ายแต่ฝั่งนี้นี่ครับอู้กองกำลังเงียบหรือเปล่านี่ครับ มันจะหายตัวนี้แหละมาแล้วโอ้โหเยอะเลยครับปีซึม เยอะแยะอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย เอาแล้วฝั่งนี้ก็มา ต้องรอดูครับโคโนจะโคโนไปเลยไหมโคโนไปแล้วครับไปไหนครับ โคโนมาตรงนี้ครับ กันได้นะยังกันได้ครับ โอ้โห ผมมองว่าถ้าโคโนลงตรงนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะ ได้ยินเสียง spy ครับ spy นี่ไง spy หมู่บ้านเกือบแตกครับ Battle Lab ก็จะไปแล้วนะ เอาโคโนไปไหนโคโนลงน้ำครับเหลือกี่คันเหลือคันเดียวครับโอ้โห Battle Fortress นี่ครับ ตอนนี้ก็เอานี่ครับ Rocketeer มาตัดไปเรื่อยๆครับ เอาเจ้า Battle Fortress มาตัดครับ เอาไงแตกได้นะ Battle Fortress พยายามได้โซนครับ ตอนนี้ก็ถอยครับถอยจะรถถังวิ่งเข้าใส่ครับ ของสีม่วงสีม่วง ไปซึมแทงยังไง เฮ้ยอยู่กลางบ้านเลยนะครับไม่เห็นหรือเปล่า แต่นี่ครับ spy จะเข้ามาเข้าโรงแร่ครับ จะเอา spy มาเข้าโรงแร่ ใช่ spy ไหมเนี่ย ผมนึกว่า spy เฮ้ยบ้านแตกได้นะ เอายิงรถแร่มาที่เขาน่าจะเห็นหรือเปล่าครับ เขาเห็นแล้วนะว่ายิงรถแร่ครับ เฮ้ยแตกได้นะ ไม่รู้ตัวครับฝั่งนี้ไม่รู้ตัวเอาลงไฟฟ้าไปแล้วโอ้โห ไม่รู้ตัวลงไฟฟ้าไปอีกนี่ครับ ไฟฟ้าหมดนะครับ โอ้โห ไม่รู้ตัวครับ Battle Lab ก็เกือบแตกไปนะ โอ้โหอะไรครับท่าน ต้องซ่อมก็ต้องซ่อมครับ ไฟฟ้าไม่มีนะครับแต่โคโนของฝั่งนี้พร้อมใช้งานแล้วนะ จะไปอีกหรือเปล่าฝั่งนี้มีอะไรกันไหมมี Battle Fortress มากันอยู่นะครับอยู่ตรงนี้ ต้องลงตรงนี้นะ ถ้าลงตรงนี้น่าจะเคลียร์ชุดนี้ได้ก่อนครับหรือไม่ก็ตัดลงแรกก่อนเลย เอานี่ครับเริ่มบุกแล้วครับ โคโนไปไหน มาแล้วนี่ครับพยายามตัดสีส้มก่อนนะครับ เอาแต่เขามี Rocketeer มานะ แต่ไม่มีทางกัดมากันเลยเหรอ ไม่ได้เอา Rocketeer มาด้วยนะครับแบบนี้แจกได้ง่ายๆนะ ไอวีอู้ไม่มีไอวีเลย Rocketeer ก็ไม่มี ฝั่งนี้ไล่นะครับไล่แล้วฝั่งนี้ไล่แล้วเคลียร์ได้นี่3บ้างเลยนะ เอาซวยเลยครับนี่ครับมาช้าไปแล้วครับ อุ้ยมาช้าเกินไปครับ ฝั่งนั้นถอยครับกลับบ้านครับ กลับบ้านกลับไปหาเพื่อนเลยครับ แต่ฝั่งนี้ก็มานี่ครับโคโนลงน้ำเรียบร้อยครับนี่มันตัวรอดชัดๆเลยครับ โอ้ยอย่างครับเนี่ย แต่ปีซึมแทงก็เริ่มมาแล้ว แต่ฝั่งนี้พลล่มก็มาต่อครับโอ้ยแอบเนียนครับ แอบหลังบ้าน โคโนอะไรลงน้ำครับ ฝั่งนี้ก็ GI ครับปลุกระดมพลครับแต่ฝั่งนี้เห็นนะครับเขาเห็นนะครับเขาจะมาช่วยเพื่อนครับ พยายามยิงรถแรกครับอ้าวฝั่งนี้เห็นฝั่งนี้เห็น พยายามตัดลงไฟฟ้าตัดได้ไหมตัดไม่ได้ครับเคลียร์ได้ก่อน สวนกันไปสวนกันมาครับคู่นี้ โอ้ Weather Storm เฮ้ยเฮ้ยยังไงสีเหลืองเสร็จก่อนนะ จะมาไหมจะมาไหม ของสีเหลืองเสร็จแล้วครับสีเหลืองไปแล้วครับลงไหน สีเหลืองนี่ครับลงตัวนี้ก่อนเลยโอ้โห ลงแรกไปแล้วไฟฟ้าหมดยังไฟฟ้ายังไม่หมดนะครับ เอาจะสวนคืนไหมครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสวนคืนไหม เอายังไงสีเงินมาแล้วครับ ลงไหนลงสีเหลืองไหม ลงสีเหลืองสวนคืนครับแต่ฝั่งนี้เคลือบบ้านไว้ก่อนครับ แต่ได้ไปเยอะกันครับโอ้โหลงรถไปหมดเลยครับ ไม่สามารถซื้อรถได้นะครับ อ้าวเอาแล้วครับท่าน โอ้โหสวนไปสวนมาครับ แต่สีเหลืองนี้ขึ้น Battle Fortress มารัวๆเลยนะ โคโนสเปียพร้อมใช้งานแล้วจะไปไหน มันจังหวะสวนกันจริงครับคู่นี้ครับ โอ้โห จะเอาไอบีไปเหรอ แต่ฝั่งนี้ก็มี Rocketeer นะ จะไปไหมล่ะ บ้านฝั่งนี้ก็เสียหายเหมือนกันนะครับ เฮ้ยไปไหน คนลงใครลงน้ำหรือว่าไปไหนครับเนี่ย ไม่เห็นนะครับว่าไปไหน ฝั่งนี้รอครับโคโนสเปียรอแล้ว นี่ครับ Prism Tank 4คันนะ จัดระเบียบดีๆเอาไปได้2คัน พยายามตัดไม่ทันก็มี Battle Fortress มากันครับ แต่ก็เกือบแจมกันมาใหม่อุ้ยไม่ได้มาครับจากโคโนลงน้ำไม่ทันครับ อย่างครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องรอครับโคโนกับ Weather Storm โอ้จะไปไหนครับ จะไปซึมบุกเลยไหมไปซึมแทงบุกเลยได้นะครับไปกับไอบีครับ น่าจะได้ฐานนี้อยู่นะ โอ้โหลงรถไม่มีต้องซื้อรถก่อนนะครับฝั่งพุทธละครับ นี่ครับลงรถมาแล้วเรียบร้อยต้องขึ้น Battle Fortress ต่อครับ แต่ Weather Storm จะพร้อมใช้งานก่อนนะ แต่ Weather Storm ยังไงเนี่ย มีขึ้นมา2คนเองนะครับ นี่ครับ Weather Storm กำลังจะพร้อมใช้งานแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ฝั่งนี้ยังไง นี่ครับเอามาซ่อนหรือเปล่าครับ
Warning, lightning storm created.
Lightning Storm มาแล้วเคลียร์ไหน ลงหลังนี่ครับอุ้ย แตกหมดไหมรถโอ้โหเหลือแค่นี้เองเอ้ย เสียหายเลย ไม่มีแก็บกันบ้านก็เห็นรถนะครับนี่ครับคุณลงน้ำอีกรอบครับโอ้โหเรียบร้อยเลยแบบนี้ อ้าว ความซวยมาเยือนนะครับ ไม่ได้ดูบ้านตัวเองครับสีน้ำเงิน
Warning, lightning storm created.
ไอ้นี่สตอมสวนเหมือนกันครับ นี่ครับฝั่งนี้เขาฉลาดนะเขาเคลือบบ้านไว้ก่อนครับ แต่ฝั่งตัวเองไม่ได้เคลือบบ้านไว้นะ
Player defeated.
สวยเลย อุ้ยนี่ครับฝั่งนี้หายครับเจออะไรครับเอานี่ครับมาแล้วตัดครับ นี่ครับโคโนมาแล้ว เอาซวยเลย หายเลยครับชุดนี้ แล้วเกเทียมาแล้วจะตัดไอบีไหม เราจะตัดไอ Battle Fortress ไหม Battle Fortress Battle Fortress ตัดฐานใหญ่เลยครับนี่ครับไม่สนใจ Battle Fortress ครับตัดฐานใหญ่เลยเรียบร้อยครับฐานใหญ่ไปแล้วครับไม่สามารถซื้อรถได้ครับ ตัดไปเลยคนต่ออ้าว ขอไปด้วย โอ้ยอมแพ้ครับไม่ไหวครับโอ้ย โอ้แมตช์นี้เป็นคุณ ลัมโบอีสานกับคุณอินทวนครับเป็นฝ่ายชนะไป โอ้โหแมตช์นี้ค่อนข้างสนุกมากเพราะว่าผมมองว่าคุณสลานี้เหมือนกับเล่น 1-2 เนาะ ว่าคุณก๊อตนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เอาไว้เจอกัน part หน้าครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนเนาะ ไปเลยครับ bye